tded7mom เราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารเฮ้ยทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพฤหัสที่ 7 สิงหาคม ค.ศ. 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลยูฟ่า ยูโรปา ลีกรอบคัดเลือก เฟเดริกสตัดแพ้ มิดทิลแลนด์ 1-3 ลินคอล์น เรดอิมเพรสเสมอ FC โนอา 1-1 CFR คลูชแพ้ สปอร์ติ้งบรากา 1-2 AEK ลาร์นากาชนะ ลิเกียวอร์ซอ 4-1 บีเค ฮัคเคนแพ้บราน 0-2 PAOK เสมอ โวเบอร์เกอร์ AC 0-0 พานาธิไนกอสเสมอชัคตาโดเนต 0-0 สลินสกี้มอสตาเสมอเบดาบิก 1-1 เซเวสแพ้ FC อูเทส 1-3 FCSB ชนะคริสตาจีราน 3-2 ผลฟุตบอลอังกฤษลีกวัน พอร์ตเวลเสมอ คาร์ดิฟซิตี้ 0-0 ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร U19 อิตาลี U19 เสมอแอลเบเนีย U19 1-1 ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก FC มิสซามีชนะ AC วีตุส 3-2 โรเซนบอร์กเสมอฮัมมาบี้ 0-0 เกาโนซันสกิลิสแพ้อันดาคลัสฮารี 0-1 อาริสลิมาซอนเสมอ AEK เอเธน 2-2 อาราชนาคีชีวัน PFK แพ้โอโมเนียนิโคเชีย 0-4 บานิกออสตาวาชนะ FK ออสเตรียเวียนนา 4-3 ไวกิ้งแพ้ อิสตันบูลบาซักเซฮี 1-3 ซินเคบอกแพ้ จาเกียโลเนียไบลิสต็อก 0-1 ลิกา FC ชนะเบต้าเยรูซาเล็ม 3-0 AIK เฟมติสชนะกิโอลีเอโต FC 2-1 โอลิมปิจาและจุบจาน่าเสมอ KF เอ็กนาเทีย 0-0 ดิฟเฟอร์แดง 0-3 แพ้ FC ไอเลวาเดียทัลลิน 2-3 เอแซดอันมาชนะวาดุส 3-0 อันเดอร์เลชชนะเชอริฟติราสโพล 3-0 สปาร์ตาปรากชนะ FC อารารัตอาร์มีเนีย 4-1 ไวกิงเกอร์โกตาชนะลินฟิลด์ FC 2-1 เลฟสกี้โซเฟียชนะซาบา FK 1-0 โปริเซียซิสโทเมียชนะปาร์คซี FC 3-0 โลซานสปอร์ตชนะ FC แอสทานา 3-1 CS ยูนิเวอร์ซิตาเตียไคโอวาชนะสปาร์ตักเทอร์นาวา 3-0 ลูกาโนแพ้ NK เซลเย่ 0-5 FC บอนคานชนะแชมร็อกโรเวอร์ 1-0 เซนต์แพทริกแอตเลติกแพ้เบซิกตัส 1-4 ไวกิงเกอร์เรคยาวิกชนะบอนบี้ IF 3-0 ลานี่ FC แพ้ซานตาคลาร่า 0-3 ไฮดุกสปลิทชนะ FC ดินาโมซิตี้ 2-1 ปาร์ติซานเบลเกรดแพ้ฮิโบเนียน 0-2 SK ราปิดเวียนนาเสมอดันดียูไนเต็ด 2-2 เลคอเชสโตโชวาแพ้มัคคาบี้ไฮฟา 0-1 ผลฟุตบอล CFA แอฟริกันเนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพ 2024 ในเคนยา แทนซาเนีย และยูกันดา DR คองโกชนะแซมเบีย 2-0 เคนยาเสมอแองโกลา 1-1 ผลฟุตบอลเทเลคอมคัพในเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 4-0 ผลฟุตบอลอาเซียนหญิงแชมเปี้ยนชิพในเวียดนาม พม่าหญิงชนะออสเตรเลียหญิง 2-1 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ด7แม่นะครับ